Here we go มาดูเอเก้ย้ายซบเชลซีแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ โอ้ ปิดดีลเป็นว่าเล่นเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ได้มูดริกมา ได้โฟฟาน่ามา อันเดรซานโตสมา เอ็นคุนคู Here we go ไปแล้ว แล้วก็ยืนยันแล้วว่าย้ายแน่นอนล่าสุดครับนอนนี้มาดูเอเก้ครับดาวเตะชาวอังกฤษครับ ก็ย้ายจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าตัวเนี่ยราว สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ แล้วก็พูดคุยกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับริกเอลฟริงครับ นักข่าว ชื่อดังชาวดัชนะครับ ก็รายงานมาครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ ก็ใช้วลี Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ จะย้ายมาที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับผมเรียกได้ว่าซื้อกระจุยกระจายครับ สามสิบห้า ล้านยูโร ถามว่าเก่งไหมก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความคล่อง ซ้ายตัดเข้าในลากเลื้อยมีความเร็วกล้าเล่นสุดๆนะครับทางด้านของ The Athletic ยู เค ครับก็รายงานเหมือนกันนะครับว่ามาดูเอเก้คนนี้เตรียมออกเดินทางมายังกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกาย และก็ย้ายมาเป็นนักเตะของเชลซีนั่นเองครับมาดูเอเก้ครับถนัดซ้ายครับแล้วก็เล่นตำแหน่งปีกเขาคนนี้จะมาช่วยเสริมเกมรุกทางกราบขวาของเชลซีนะครับมีซีเยกอยู่แต่ก็โอเคแหละครับแล้วก็ล่าสุดนะครับแมตต์ลอก็รายงานว่าคาดว่าตลาดนี้ซีเยกจะย้ายออกจากเชลซีนั่นเองนะครับผมเขาคนนี้ครับก็ถือว่าสำหรับมาดูเอเก้นะครับก็เป็นนักเตะที่ดูดีมีทรง potential ดีครับที่สำคัญคืออายุน้อยตามแบบฉบับของท็อดด์ โบลี่ที่ต้องการนะครับอายุเป็นแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเขาคนนี้ครับก็เคยอยู่กับเยาวชนของคริสตัลพาเลซ ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแล้วก็ย้ายข้ามประเทศไปที่ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนครับรุดฟานิสลอยครับกุนซือของ พี เอส วี เนี่ยก็ขัดเกลามาเป็นอย่างดีครับคือ มีการสอนเรื่องของการจบสกอร์ด้วยเพราะว่าฟานิสลอยนั้นตอนที่เป็นกองหน้าเล่นอยู่เนี่ยถือว่าเป็น world class เลยทีเดียวครับและมาดูเอเก้คนนี้ก็ค่อยๆซึมซับผลงานและก็ความเก่งกาจของฟานิสลอยไปครับ นี่คือดีลที่ห้าแล้วนะครับเบโนบาดิชิลครับอันเดรซันโตสเดวิดโฟฟาน่าชอฟิลิกแล้วก็มูดริกนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับคือ เขาคนนี้ครับน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยครับผมเพราะว่า ต้องบอกว่าไงครับมาดูเอเก้เนี่ยเป็นนักเตะชาวอังกฤษคนหนึ่งที่ถูกจับตาและก็พูดถึงมาอย่างยาวนานนะครับชื่อเต็มคือชุกฟูนอนโซทิสตันมาดูเอเก้นะครับอายุ ยี่สิบ ปีครับเกิดที่เมืองบาเนตที่ประเทศอังกฤษนะครับผมก็ตอนเป็นเยาวชนเนี่ยทั้งพาเลซทั้งสเปอร์และก็ พี เอส วี เนี่ยได้บอกไปครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับขึ้นสู่ทีมสำรองของ พี เอส วี และจากนั้นมาครับ พี เอส วี ชุดใหญ่ก็ดึงตัวไปร่วมทัพนั่นเองนะครับผมเขาคนนี้ครับเป็นลูกครึ่งไนจีเรียอังกฤษนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาเลยครับเพราะว่านักเตะอังกฤษนั้นก็มี เชื้อต่างประเทศค่อนข้างเยอะครับบางคนเป็นเชื้อไอร์แลนด์บ้างเป็นนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับทางด้านของมาดูเอเก้ครับติดทีมชาติอังกฤษมาแล้วเนี่ยปัจจุบันคือชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็ผลงานเนี่ยของเขาถือว่าไม่ธรรมดาครับเป็นแนวรุกที่รูปร่างถือว่าสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรแล้วก็ดูแล้วเนี่ยเบียดล้มแล้วก็เบียดเข้ายากเป็นอย่างมากเพราะศูนย์ถ่วงแกดีนะครับสัญญาตอนแรกเนี่ยอยู่กับ พี เอส วี ถึงปี สองพันยี่สิบห้า ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วครับเชลซีคว้าไปซะแล้วนะครับผมฤดูกาลนี้ครับแปดนัดทำไปสองประตูนะครับผมแต่ว่าปัญหาอาการบาดเจ็บของมาดูเอเก้เองเนี่ยถือว่าหนักหนาสากรรจ์อย่างมากครับแฟนเชลซีก็ตั้งคำถามว่าเอามาแล้วจะเจ็บอีกหรือเปล่านะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคนก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ work หรือเปล่าซื้อมาแล้วเจ็บซื้อมาแล้วเจ็บนะครับซึ่งมาดูเอเก้คนนี้ครับถ้าถามว่าเจ็บบ่อยไหมครับก็คือเจ็บมาตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลนะครับผมเจ็บข้อเท้าเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บนั่นนะครับเจ็บข้อเท้าเนี่ยพักไปสิบแปดเกมครับหายไปแปดสิบเอ็ดวันครับก่อนหน้านี้เจ็บกล้ามเนื้อครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอ้โหเจ็บบ่อยมากๆนะครับเคยเจ็บนานที่สุดคือสองเดือนครับแล้วก็เจ็บรองลงมาคือสี่สิบสองวันต้องบอกว่าฤดูกาลที่แล้วนะมาดูเอเก้หายไปนานมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยตั้งคำถามว่ามาดูเอเก้เก่งจริงหรือเปล่าแล้วก็น่าเอามาไหมนั่นเองนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะว่าเขาคนนี้ก็มีอาการบาดเจ็บนะที่เป็นข้อเท้าที่ติดตัวกันมานะครับเดี๋ยวก็ดูครับว่า พี เอส วี จะเอาใครมาแทนเพราะว่าผลงานในบอลยุโรปก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับดีลของมาดูเอเก้นี้ก็คอมเมนต์กันมาเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ The Seven Official กันด้วยแล้วกันบอกเลยว่าไม่ธรรมดาและก็สนุกสนานแน่นอนนะครับผมสวัสดีครับ